บอกพ่อหน่อยไปฉีดยาตรงไหน ไหนไหนเอาให้พ่อดูหน่อยพ่อเป่าให้ ไหน หายแล้ว หายแล้วใช่ไหม หายแล้วจ้า ตัวร้อนอยู่เลย ใช่เอา ผู้นั้นบ่ไข่ตินะ ผู้นั้นบ่ไข่ติ
ไปบ่นี่
มาพ่อเช็ดตัวให้
ไม่ ไม่ใช่ตัวเอง
อะไร
หนูกลัวแม่
กลัวแม่เอาแม่แม่มาแล้วแม่มาแล้ว เฮ้ย
แม่เป็นซอมบี้
แม่
จ๋า
น้ำมันกับข้อขาด้วย
จ๋า จ๋า
ไม่
เอาแม่จะมาแต่งหน้าแม่จะไปทำงาน
เสียงอะไรอ่ะ
ฮะ
เสียงป้องแตก
เสียงอะไรอ่ะพ่อ
โป่งแตก
โป่งแตกอีกแล้วเหรอ
ปึ้งเลย
พ่อกลัวย่าน
กลัวย่านอะไร กลัวใคร
กลัวลูกโป่ง
กลัวลูกโป่งกลัวพ่อไหม
กลัวพ่อไหม กลัวพ่อไหมกลัวเหรอ
เอ้า ใครมาตีก้น <laughs> ใครมาตีก้นไม่เห็นเลย ใครมาตีก้น ใครมาตีก้นน่ะ
แม่ตีอยู่ตรงนี้
ไหนไหน ไหนไม่เห็นเลย ไหน
นี่ไง นี่ครับพี่ จ้ะตรงนี้
จะ
ตรงนี้
ขาติดสติกเกอร์ครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นรถและเป็นรถคณะ ถ้าไม่มีถ้าคือสปอนเซอร์เขาก็จะ สินเราก็จะให้ ในแพ็กเกจคือให้ แสดง2 ทุ่มถึงตี 2ครับ ชมฟรีครับผม หลายคนถามเรื่องว่าใจเกินร้อยเต็มวงบ่ใจเกินร้อยบ่มีคำว่าบ่เต็มวงด้วยครับ เพราะผมไม่รับงานมินิ ผมบ่ได้รับงานมินิคันมีคำว่าใจเกินร้อยใส่ก็คือเต็มวงหัน นะฮะ ส่วนมื้อที่มีคุณแอนอรดี บ่มีหรือบ่มีเนี่ยบ่เกี่ยวเพราะคุณแอนอรดีจริงๆแล้วคือเพิ่นก็มีวงของเพิ่น มื้อใดที่มีก็คือเจ้าภาพจ้างมาสมทบนะครับ มันบ่ได้เกี่ยวว่ามีแอนก็คือเต็มวงบ่มีแอนก็คือบ่เต็มวงคนละเรื่องครับใจเกินร้อยของเฮาเต็มวงแบบนี้อยู่แล้ว มาได้10 ปีแล้วส่วนเจ้าภาพเพิ่นอยากได้แอนมา เติมจังซี่เพิ่นก็จ้างมาตั้งหากครับซึ่งผมนี่แหละก็เป็นผู้จัดการแอนอรดีแต่ว่าต้องจ้างเพิ่นมาตั้งหากเด้ครับเพอเพิ่นมีวงของเพิ่น ครับมีลูกน้องเพิ่นนี่เพิ่นต้องดูแลเพิ่นมาคนเดียวบ่ได้เวลาจ้างก็ต้องจ้างมาหมดวง พี่น้อง เข้าใจอยู่แม่นบ่ครับ บ่หลายคนเพิ่นอาจสิบ่ได้ติดตามเรื่องคิวงานเนาะพอดีมาเจอไลฟ์สดถามปั๊บเลยแอนมาบ่แอนมาบ่จังซี่นะครับ แอนมื้อนี้อยู่ศรีสะเกษครับใจเกินร้อยเต็มวงเฮาอยู่งานไหลเรือไฟนครพนม หรือถ้าผู้ใดบ่ชัวร์บ่ชัดเจนเนี่ยก็คือ ต้องติดตามคิวงานในเพจเนาะทั้งของแอนของบอย มานครพนมปีใดได้ไปเบิ่งทุกปีโอ้ยเชิญครับพี่น้องฟังสายมาเด้อ คำมวลเป็นบ่ครับฟังตรงข้ามเนี่ยแขวงคำม่วน น้องเพชรน้องพลอยบ่เคยได้มาอยู่วงใจเกินร้อยเด้ครับ ถามเหรียญคือถามอีหลีนี่ คนเลยสิสับสน น้องเพชรน้องพลอยเป็นลูกของบอยของแอนครับ เป็นเด็กน้อยอายุยังบ่ทันได้ถึง3 ขวบสิมาอยู่วงใจเกินร้อยได้จังใดครับ ถามหยอกบ่หรือจังใด คันถามหยอกในวงเล็บว่าหยอกในเด้อเพราะผมซีเรียส คันผมอธิบายไป ตรงๆมันอาจสิบ่เข้าหูนะ บางเทื่อผมก็บ่ฮู้ว่าหยอก ผู้ใดบ่ได้มาก็คงสิได้เห็นทางโซเชียลต่างๆครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยครับทั้งคำแนะนำและก็คำชมเชย ขอบพระคุณหลายๆครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ทุกขั้นตอนที่กลั่นกรองออกมาเป็นผลงานนะครับ ล้วนแล้วแต่เกิดจากความตั้งใจแหละ ให้ ทุกอย่างมันออกมาได้ balance กันแล้วก็ smooth สมดุลที่สุดนะฮะทั้งด้านแสงสีเสียงภาพรวมทุกอย่างนะครับด้าน